มาที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ อ่ายี่สิบนะครับสิงหาคมหกหกนะพี่มาชิกนะครับเนาะ นะครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นนะครับเนาะสี่ค่ำเดือนเก้านะพี่มาชิกนะครับผมเนาะอ่ะก็เดินมาที่ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับประจำเราขอสวัสดีนะพี่พี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะพี่มาชิกนะครับเนาะนะครับอ่าซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะพี่มาชิกวันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับอ่าอ่าหลายๆคนนะครับจากพี่สมาชิกเนาะนะครับอ่าบางคนวันนี้อ่าจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านบางคนอ่าจะมีโอกาสไปทำบุญนะพี่สมาชิกหรือว่าบางคนอ่าก็ยังทำงานนะพี่สมาชิกก็ขอให้มีความสุขอ่าในวันหยุดพักผ่อนนะครับพี่สมาชิกนะใครไปทำบุญนะครับมีโอกาสทำบุญเนาะก็ขอให้มีโชคอ่ามีชัยกับแนวทางฮานอยวันนี้ด้วยพี่สมาชิกแล้วก็แบ่งปันพี่สมาชิกท่านอื่นที่ไม่ได้ มีโอกาสไปทำบุญนะพี่สมาชิกนะครับเนาะก็ขอเป็นวันดีๆนะครับสำหรับ วันอาทิตย์วัน หยุดพักผ่อนวันครอบครัวด้วยเนาะพี่สมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ อ่ะก็ตามกระต่อคำแนวทางฮานอยผมเนาะนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเด้อพี่สมาชิกการคำนวณสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณานะครับพี่สมาชิกตัวเลขทั้งหมดที่ผมนำมาให้พี่สมาชิกได้ชมก็คัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะครับเนาะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะพี่สมาชิกนะครับเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเนาะนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาในการรับชมด้วยนะพี่สมาชิกไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะ ทำสูตรขึ้นมาประกอบกับ ผลแนวทางฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบนะครับสิงหาคมนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับก็ อ่านคำเตือนกันแล้วนะพี่สมาชิกก็ไปชมแนวทางสรุปผลเมื่อวานกันเลยนะพี่สมาชิกว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับแนวทางฮานอยผมนะนะครับอ่ะนะครับอันนี้คือผลแนวทางฮานอยเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับ อ่าผมให้ <coughs> ศูนย์กับเก้านะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะเมื่อวานผมให้ศูนย์กับเก้านะ ในตัวเด่นนะครับเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้ให้ อ่าระวังเบิ้ลไปด้วยกันเบิ้ลไปด้วยเมื่อวานนะครับอ่าศูนย์ ศูนย์กับเก้า เก้านะพี่มาชิกนะครับเนาะนะครับอ่าเมื่อวานนะพี่มาชิกนะครับเนาะเบิ้ลมากาชาตินะครับศูนย์ ศูนย์นะครับเนาะสามร้อยเลยนะพี่มาชิกแต่ว่าอ่าน้อยกิจน้อยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นี่เบิ้ลไม่ลงนะครับเนาะแต่ไปกาชาติเมื่อวานนะครับให้แนวทางเบิ้ลไว้อยู่นะครับเนาะนะครับอ่าเทียบเคียงสีน้อยนะน้อยเฉพาะกิจน้อยพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะพี่สมาชิกกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาผม อัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทาง อ่าปังๆจากผมนะทุกๆแนวทางนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะมาเทียบเคียงผลกันเลยนะครับผม นะอ่านอยกิจนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับอ่านอยกิจเนาะ อ่าสี่เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์นะพี่สมาชิกสี่เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์นะนะครับ อ่า ไม่ใช่สิสี่เก้าหกโอ้นะครับลืมมองนะครับเนาะนะครับสี่เก้าหกหนึ่งศูนย์นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับโอ้โหเฉพาะกิจเมื่อวานถือว่าปังไม่ไหวเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ อ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะพี่สมาชิกมาในตัวกลับแล้วก็เก้าหกตรงๆนะครับเนาะนะครับนะครับเก้าหกตรงๆนะชุดนี้นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ อ่าน้อยกิจนะพี่สมาชิกนะครับเราถือว่าปังไม่ไหวเด้อเมื่อวานนะครับเนาะ นะครับ สองตัวนะครับอ่าในชุดสองตัวมาในหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับพี่สมาชิกเนาะ อ่าแล้วก็ในชุดสามตัวสี่เก้าหกมาในเก้าหกตรงๆนะพี่สมาชิกนะ มาในชุดนี้นะ นะครับ น้อยกิจเมื่อวานนี้ถือว่าปังไม่ไหวนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับอ่า แต่ว่ากาชาดนะพี่สมาชิกกาชาดมา อ่าศูนย์ศูนย์นะกาชาดมาศูนย์ศูนย์กับเก้าเจ็ดนะพี่สมาชิกถ้ากาชาดมาชุดนี้นะในตัวนี้เลยนะครับเนาะอยู่ในบ้านถือว่าปังไม่ไหวนะครับสำหรับกาชาดเนาะนะครับ นะครับอ่า แล้วก็ มาพิเศษนะพี่สมาชิกมาพิเศษนะสี่สองเจ็ดสองห้านะพี่สมาชิกอันนี้สี่สองเจ็ดสองห้าไม่มาผมให้ศูนย์กับเก้านะครับ ผมให้ศูนย์กับเก้าเด้อนะครับเนาะ นะครับ อ่าแล้วก็ปกตินะพี่สมาชิกอ่าแปดสามศูนย์สามหกอ่ะสามศูนย์ศูนย์สามมาในตัวนี้นะพี่สมาชิกผมให้อ่าสามศูนย์ห้าเนาะนะครับอ่ะ มาในตัวกลับนะพี่สมาชิกครับรอบปกติถือว่าก็ ปังเหมือนกันนะครับสับรอบปกตินะพี่สมาชิก อ่านี่เลยนะครับ อ่านี่เลยนะนะครับอ่าสามหกมาไหมสามหกไม่มานะครับเนาะนะครับ อ่าสามหกไม่มานะผมให้เก้านะครับศูนย์กับเก้าเนาะ นะครับอ่าแล้วก็ วี ไอ พี นะครับเก้าเจ็ดสองศูนย์สองนะครับ วี ไอ พี เก้าเจ็ดสองศูนย์สอง โอนะครับข้ามไปหนึ่งแต้มเนาะให้ศูนย์หนึ่งศูนย์สามเลยนะพี่สมาชิกแล้วก็ศูนย์ห้าเนาะนะครับอ่าแต่ว่าสองยังมาอยู่นะพี่สมาชิกนะไอ้แต่ว่าศูนย์ยังลงอยู่ อ่านี่เลยนะเนาะเก้ายังมาหลัก อ่าเก้าเจ็ดหกเนาะผมให้ เก้าเจ็ดสองนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะเก้ามานะครับเนาะนะครับ อ่ะนะครับสรุปก็คือนะพี่สมาชิกเมื่อวานนะครับเนาะอ่าสรุปอ่าน้อยกิจนะครับเนาะเด้งเลยนะพี่สมาชิกเก้าหกกับหนึ่งศูนย์แล้วก็ปกติศูนย์สามสามศูนย์มาในตัวกลับที่เหลือก็ วี พี ก็มาในตัวเด่นนะครับเก้ากับศูนย์นะพี่สมาชิกแล้วก็ กาชาติก็มาในตัวนี้เก้าเจ็ดนะครับพี่สมาชิกนะนะครับเก้าเจ็ดตรงๆเลยกาชาตินะครับผมนะครับเบิ้ลศูนย์ศูนย์นะแต่ไปกาชาตินะเบิ้ลตัวนี้ไปกาชาตินะครับศูนย์ศูนย์นะครับผมเนาะอ่ะก็ สามเด้งนะครับเมื่อวานเนาะนะครับนี่สองสามแล้วก็ตัวเด่นนะครับเนาะนะครับก็โอเคอยู่สำหรับเมื่อวานนะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยเด้อพี่สมาชิกสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับ นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อเนาะกับแนวทางฮานอยผมประจำวันที่ ยี่สิบเลยเด้อนะครับยี่สิบนะครับอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วเนาะนะครับสำหรับในทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมก็จะลงให้อยู่นะพี่สมาชิกใจนิดนิดหนึ่งเด้อใจร่มๆนิดหนึ่งสำหรับรัฐบาลไทยนะแนวทางจะเดินดีนะแต่งวดที่ผ่านมาเนี่ยแนวทางหลุดไปนะนะครับถามว่าในทางรัฐบาลไทยผมเนี่ยถือว่ายังเดินดีนะนะครับ นะครับอ่ะ ขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเนาะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ฮานอย วันนี้นะครับ นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายกันด้วยเด้อพี่สมาชิกขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะนะครับวันที่อ่ายี่สิบเนาะ นะครับทับ แปดทับหกหกนะพี่สมาชิกนะครับ ยังไงยังไงวันนี้ขอให้เดินดีสองตัวสามตัวเลยเด้อพี่สมาชิกสำหรับฮานอยผมวันนี้นะนะครับสำหรับผู้โชคดีอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเด้อพี่สมาชิกเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะสำหรับผู้โชคดีแล้วถ้ามีโอกาสก็ แบ่งปัจจัยเล็กๆน้อยๆเนาะไปแบ่งทำบุญนะพี่สมาชิกห้าบาทสิบบาทอะไรประมาณนี้นะครับก็ จะได้เสริมดวงเราเพื่อที่จะหนุนดวงเรา รับโชคในโอกาสต่อไปนะนะครับ นะครับอ่า เด่นนะพี่สมาชิกวันนี้นะครับ หก ห้านะหกกับห้านะครับวันนี้นะ หกกับห้าเด้อวันนี้พี่สมาชิกนะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะ นี่เลยหกกับห้า ห้ากับหกนะพี่น้องลงนะครับ นะครับพี่น้องลงทำยังไงนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าสองตัวเด่นเด่นสองตัว สองตัว เด่นนะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับอ่ะ หกเจ็ดเด้อนะครับ อ่าหกเก้านะแล้วก็ หกสามนะพี่สมาชิกแล้วก็ ห้าแปดนะนะครับ ห้าศูนย์นะแล้วก็ ห้าสองนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับ เขียนปากกาสีแดงให้ก่อนนะครับเขียนปากกาสีแดงให้ก่อนเด้อนะครับ <coughs> ท้องร่องละ นะครับเช้ามาก็ซัดกาแฟแล้วนะครับ สองถ้วย <coughs> นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับเช้าๆมาอาจจะเบอร์เบอร์นิดนึงขออภัยด้วยเด้อพี่สมาชิกถ้าเรียบเรียงเสียงประสานไม่ดีนะครับเนาะอ่าแต่แนวทางเต็มที่นะแนวทางเต็มที่ไม่ได้ อ่า ลดน้อยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะพี่สมาชิกอ่ะศูนย์เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกนะพี่สมาชิกแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะพี่สมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ นะครับอันนี้คือเฝ้าระวังนะครับเนาะเฝ้าระวังเด้อเอาเฉพาะตัวนี้พอเฝ้าระวังนะพี่สมาชิกผมเฝ้าระวังเฉพาะตัวนี้พอเก้านะครับเนาะนะครับอ่าหกเก้าเก้าหกเนี่ยอ่าตัวแทนเบิ้ลนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับและอันนี้ก็เฝ้าระวังได้เหมือนกันหกสามเดี๋ยวจะเป็นมาเก้าสามนะครับอ่ะก็ดูกำลังเอาแล้วกันนะครับเนาะอ่ะ นะครับระวังเบิ้ลไว้หน่อยเนาะวันนี้นะครับอ่าหก หกกับ ห้า ห้านะสลับในทางเบิ้ลชอบก็แคปไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเด้อพี่สมาชิกเมื่อวานนี้เป็นกาชาตินะนะครับวันนี้ไม่แน่นะจะมา อ่า สามพี่น้องสี่พี่น้องก็ได้นะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะคลิปนะครับอ่ะก็ขอให้โชคดีกันสำหรับในชุดสองตัวเนาะนะครับ อ่าแล้วก็สามตัวเด่นนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ สามตัว เด่น สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับ อ่านะครับ เก้านะครับ หก สามเด้อนะครับเนาะแล้วก็ แปด ห้า ศูนย์นะนะครับแล้วก็ ศูนย์ ห้า สองนะพี่สมาชิกนานนี่เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะครับไม่ชัดเจนยังไงพี่สมาชิกก็เข้าไปชมในบ้านเด้อนะครับจะชัดเจนกว่านี้เวลาการเขียนนะครับเนาะอันนี้คือแนวทางผม ใช้เมจิหัวใหญ่บางทีมันอาจจะไม่ชัดเจนพี่สมาชิกอาวุโสบางคนอาจจะเออนะครับบางทีทำไมตัวอะไรนี่หนึ่งหรือเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเนาะนะครับแต่ก็ทำเต็มที่นะอ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะพี่สมาชิกนะครับสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบนะครับเนาะสิงหาคมหกหกซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะนะครับ นะครับดูนี้วันนี้จะมีเบิ้ลหรือเปล่าวันอาทิตย์นะนะครับ ขึ้นสี่ข้ามเดือนเก้านะพี่สมาชิกวันนี้นะครับวันนี้อ่ะ บอกข้างขึ้นข้างแรมเลยนะครับวันนี้เนาะนะครับอ่ะหกกับห้านะพี่สมาชิกหกกับห้านะพี่น้องมาในวันนี้นะนะครับ อ่าสองตัวเด่นก็หกเจ็ดหกเก้าหกสามห้าแปดห้าศูนย์ห้าสองนะพี่สมาชิกนะผมเน้นให้หกเจ็ดกับห้าศูนย์นะ อ่าช่วงนี้ระวังหกกับเก้าด้วยเด้อนะพี่สมาชิกบางครั้งเขาจะมากลับหัวเนาะนะครับอ่ากันเบิ้ลไว้หน่อยนะพี่สมาชิกนะวันนี้เนาะหกหกกับห้าห้านะสลับในทางเบิ้ลครับชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้เด้อถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะสลับในทางเบิ้ลนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่าระวังกลับหัวด้วยนะนะครับก็ดูกำลังกันแล้วกันนะครับเนาะอ่าแล้วสามตัวเด่นก็เก้าหกสาม แปดห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้าสองนะครับเนาะนะครับก็จะประมาณนี้สลับในทางฮานอยวันนี้เนาะยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวนี้นะพี่สมาชิกจะได้ โชคดีปังๆกันไปสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับก็เต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับแนวทางผมแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขกันไปนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดสำหรับการให้แนวทางนะครับก็จะเฝ้าตลอดนั่นแหละนะพี่สมาชิกแต่ว่าช่วงไหนนู่นนี่นั่นอ่าสลับในบ้านจะทักทายกันเนาะนะครับว่าช่วงนี้ก็ภารกิจเยอะนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้บอทีขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะพี่สมาชิกนะครับที่มีส่วนร่วมกับบอทีมาโดยตลอดเนาะว่าจะได้บ่เหมาะบ่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใดในการให้แนวทางนะครับบอทีขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันละกันสำหรับการให้แนวทางเต็มที่ทุกครั้งนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยก็ขอติดตามรับชมกันนะพี่สมาชิกนะครับสำหรับใครที่จะเข้าไปในบ้านนะพี่สมาชิกนะครับ ทัก ไอ ดี ไลน์ เอ ที เจ็ดเจ็ดแปดเก้า ได้เลยหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะพี่สมาชิกท้ายคลิปมีนะครับผมเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้ไม่ลุ้นปังกันนะพี่สมาชิกกับแนวทางฮานอยนะครับเนาะนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกันสำหรับวันนี้เนาะนะครับอ่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะครับเนาะขอบคุณทุกการติดตามนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับเฮงๆรวยๆปังๆครับผม
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the